สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี บรรยากาศตอนเช้าๆนะวันนี้ บรรยากาศลูกวัวนะเพื่อนนอนรอกินหญ้าตอนเช้าๆเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินหญ้าเลยตอนเช้าๆนะเพื่อนกินฟางก่อน ควายก็กินฟางอยู่เนาะตอนนี้ นอนตรงที่ใส่ฟางเลยที่ใส่หญ้าให้กินลูกวัวตัวนี้ เมื่อวานก็เหยียบหญ้าไปแล้วครั้งหนึ่ง นอนรอกินหญ้าเนาะไม่ยอมกินฟางเนาะ นอนทับฟางไปเลยไม่กินฟางเนาะวันนี้ลูกวัว นอนรอกินหญ้าอย่างเดียวไม่ยอมกินฟางครับ นี่ นอนบนที่ใส่ฟางเลยนอนฟะบนฟางเลย นอนทับไว้ไม่ให้ใครกินเลย อยากกินหญ้าอย่างเดียวไม่ยอมกินฟางเนาะเพื่อนๆนี่นอนทับฟางนอนบนฟางเลยไม่ยอมกินเลย ลูกวัวตัวเล็ก ตัวอื่นจะกินก็ไม่ยอมให้กิน เขาอยากกินหญ้าอย่างเดียวเนาะตัวเล็กไม่อยากกินฟางแล้ว นอนรอกินหญ้าอย่างเดียวเลย นอนบนที่ใส่ฟางใส่หญ้าให้กินแล้วตัวนี้ นอนทับตรงนั้นทำไมทำไมไม่ให้คนอื่นกินล่ะ อืม นอนบนที่ใส่ฟางเลยนอนบนฟางเลย ไม่ให้คนอื่นกินเลย ตอนนี้ควายก็กินฟางอยู่เนาะเพื่อนๆ ควายกำลังกินฟางอยู่ตอนนี้ ตอนเช้าๆแบบนี้กินฟางก่อนเนาะ ยังไม่ได้ไปตัดหญ้าเจ้าของมัวแต่ทำกับข้าวอยู่ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าควายก็ต้องกินฟางรอก่อนเนาะ ตอนสายๆค่อยกินหญ้าเพื่อนๆลูกวัวไม่ยอมนะเพื่อนๆนอนทับฟางเลย ไม่อยากกินฟางแล้วอยากกินหญ้าอย่างเดียว นี่นอนทับฟางอยู่อย่างนี้แหละ วัวตัวใหญ่ก็วัวตัวโตแล้วก็กินฟางนั่นเพื่อนเหมือนกัน ตอนเช้าๆแบบนี้ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนั่นเพื่อนนำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนเช้าๆ ให้ควายกินฟางตอนเช้าๆนั่นเพื่อน ตอนเช้าแบบนี้หญ้ายังไม่ได้ไปเกี่ยวมันไม่ได้ไปตัดนั่นเพื่อนกินฟางไปก่อนเด้อควาย ลูกวัวก็ไม่ยอมกินฟาง นอนทับฟางไปเลย นี่ กินฟางไปก่อนตอนเช้ายังไม่มีหญ้าเลย กินข้าวเจ้าของต้องทำกับข้าวกินก่อนเช้าๆก่อน จะไปตัดให้ตอนสายๆ ควายตัวนี้จะประท้วงวัวตัวนี้จะประท้วงแล้วตัวเล็ก ไม่ยอมกินหญ้าไม่ยอมกินฟาง รอกินหญ้าอย่างเดียว เขาชอบกินหญ้าอ่อนๆรอกินหญ้าอย่างเดียว นอนรออยู่นี่แหละไม่ยอมกินหรอกสู้อดทนสู้รออยู่นี่แหละ ไม่ยอมกินฟางสักเส้นเดียว นอนทับฟางไม่ให้ใครกินได้เลย นอนอยู่แบบนี้แหละ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนเช้าๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเรื่อยๆครับบรรยากาศบ้านนอก บรรยากาศวัวควายบ้านนอกตามบ้านนอกชนบทของจังหวัดสุรินทร์นั่นเพื่อน